ในทุกปีจะมีสายการบินพาณิชย์มากกว่า 36 ล้านเที่ยวขึ้นไปบินบนฟ้า และจำนวนที่ว่าก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น การเดินทางทางอากาศอาจชวนให้สับสนได้ถ้าคุณเพิ่งจะเดินทางเป็นครั้งแรก และยังมีหลายสิ่งที่แม้แต่คนบินบ่อยเนี่ยก็ยังเข้าใจผิดได้ ดังนั้นเพื่อให้ความกระจ่างกับคุณ นี่คือคำตอบของหลาย ๆคำถามที่ผู้โดยสารทุกคนมี จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประตูเปิดระหว่างเครื่องกำลังบิน ฟึบ ลาก่อน ไม่นะ แบบนั้นมีแค่ในหนัง ถ้าใครสักคนเปิดประตูระหว่างที่เครื่องกำลังบินอยู่ได้ พวกเขาอาจถูกดึงออกไปจากเครื่องบินทันทีด้วยแรงกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ซึ่งก็จะส่งผลเสียร้ายแรงต่อเครื่องบินด้วยเหมือนกัน กระทั่งอาจทำให้เครื่องตกได้เลย โชคดีที่เรื่องนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ ประตูของเครื่องบินจะเปิดจากด้านใน ขณะที่แรงกดอากาศในห้องผู้โดยสารจะผลักจากด้านในออกสู่ด้านนอก ความแตกต่างระหว่างแรงดันภายในและภายนอกทำให้ไม่มีทางเปิดประตูได้เลย กฎการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้าง ครั้งหนึ่งนานมาแล้วคุณไม่สามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆบนเครื่องบินได้ แต่กรณีนี้ไม่มีผลอีกต่อไปแล้ว สายการบินส่วนใหญ่ให้คุณใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กได้ ตราบใดก็ตามที่เปิดโหมดเครื่องบิน แล็ปท็อปก็ต้องพับเก็บระหว่างเครื่องขึ้นหรือลงจอด และแท็บเล็ต โทรศัพท์ และอุปกรณ์ที่ใช้มือถือได้อื่นๆ โดยทั่วไปจะได้รับอนุญาตให้ใช้งาน แต่จำไว้ว่าต้องอยู่กับที่ นั่นหมายถึงคุณถือไว้ในมือหรือเก็บไว้ในกระเป๋าได้ แต่ต้องไม่วางบนตักหรือโต๊ะรองถาด ทำไมที่นั่งและโต๊ะรองถาดจำเป็นต้องตั้งตรงระหว่างเครื่องขึ้นบินหรือลงจอด เครื่องบินเป็นหนึ่งในรูปแบบการขนส่งที่ปลอดภัยมากที่สุด ถึงอย่างนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยทั่วไปจะเกิดขึ้นระหว่างเครื่องบินขึ้นหรือลงจอด ในเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน การติดแหงกอยู่กับที่นั่งคงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ใครก็ตามต้องการน่ะ นี่ยังเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ไม่อนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่อย่างแล็ปท็อปในช่วงเวลาเหล่านั้นด้วย อุปกรณ์พวกนี้อาจตกลงพื้นหรือตกใส่หัวคนได้ง่ายๆ เครื่องบินยุคก่อนปลอดภัยหรือไม่
หมายความว่ายังไงกันฮะเจ้าพวกเด็กไร้มารยาท
บางทีคุณอาจจะไม่ได้ใช้แล็ปท็อปจากปี 1999 แล้ว และคอมพิวเตอร์ของคุณก็ยังไม่ได้บินได้ใกล้เคียงกับความเร็วเสียง โชคดีที่เครื่องบินมีอายุยาวนานกว่าคอมพิวเตอร์ มีเครื่องบินที่บินมาตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1970 ซึ่งยังคงทำงานได้เป็นอย่างดี เครื่องพวกนั้นอาจไม่สามารถตามทันเรื่องความเร็วหรือประสิทธิภาพของเชื้อเพลิงได้ แต่เครื่องบินรุ่นเก่าก็ไม่ได้ปลอดภัยน้อยไปกว่าเพื่อนยุคใหม่เช่นกัน และนี่คือเกรดโบนัส เครื่องบินที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงทำการอยู่อย่างเป็นทางการก็คือ Boeing KC-135 Stratotanker ซึ่งใช้ในการเติมเชื้อเพลิงระหว่างเที่ยวบินมานับตั้งแต่ปี 1957 ทำไมเครื่องบินถึงบินสูงมาก เครื่องบินพาณิชย์ส่วนใหญ่บินที่ระดับเพดานราว 11,000 เมตร ในทางเทคนิคแล้วเครื่องไม่จำเป็นต้องบินสูงขนาดนั้น แต่ที่เพดานบินระดับนั้นจะทำให้บินได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพดีที่สุด อากาศจะเบาบางลงที่ระดับความสูงที่มากขึ้น นั่นหมายถึงแรงต้านจากลมน้อยลง แต่แรงลอยตัวน้อยตาม สำหรับเครื่องบินพาณิชย์ส่วนใหญ่ พื้นที่การบินจะอยู่ระหว่าง 9,100 เมตร และ 12,000 เมตร ซึ่งก็คือพื้นที่ที่น่าพอใจที่ปัจจัยทั้งสองสมดุลกัน ทำไมม่านบังหน้าต่างต้องเปิดขึ้นระหว่างการลงจอด อาจจะดูแปลกที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสนใจด้วยว่าม่านบังหน้าต่างของคุณเปิดหรือปิดอยู่ ฟังดูเป็นปริศนาสำหรับฉันมากเลย ที่จริงแล้วเนี่ยเหตุผลหลักก็คือ เพื่อให้ดวงตาของผู้โดยสารได้ปรับรับกับแสงด้านนอก ส่วนใหญ่ก็เพื่อให้คนตื่นตัวแล้วออกจากเครื่องไปไวขึ้น แต่ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาต้องการก็คือคนหยุดเพื่อกระพริบตาก่อนจะอพยพออกจากเครื่องบินน่ะ ลูกเรือบนเที่ยวบินนอนตรงไหนเวลาบินระยะไกล โดยทั่วไปจะใช้ที่นั่งบนชั้น First Class ตรงนั้นน่ะกว้างแล้วก็สะดวกสบายกว่าเยอะ <laughs> ไม่ใช่ ฉันแต่งเองนะเมื่อกี้ คุณคงไม่คิดจริงจังว่าจะมีใครนั่งอยู่หลังแผงควบคุมตลอดช่วง 17 ชั่วโมงในการบินหรอกนะ ในเที่ยวบินส่วนใหญ่ที่นานเกินกว่า 7 หรือ 8 ชั่วโมง นักบินจะได้ใช้งานเก้าอี้ที่พักผ่อน ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษด้านในหรือใกล้ๆห้องนักบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินโดยทั่วไปจะมีพื้นที่ในห้องผู้โดยสารสำหรับพวกเขาอยู่แล้ว และบางครั้งก็อาจแยกจากส่วนของผู้โดยสารด้วย ในเครื่องบินขนาดใหญ่บางประเภท ยังมีกระทั่งพื้นที่ส่วนตัวด้านบนหรือด้านล่างส่วนห้องผู้โดยสารหลักในเครื่อง พวกคุณเคยบินระยะไกลนาน 18 ชั่วโมงบ้างหรือเปล่า คุณเคยใช้เวลานั่งเฉยๆอยู่กับที่นานแค่ไหน ทิ้งคำตอบของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ตัวเลขบนรันเวย์สนามบินหมายความว่าอะไร ไม่ นั่นไม่ใช่จำนวนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในรันเวย์นั้นนะ เคยสังเกตเห็นตัวเลขตรงปลายรันเวย์หรือเปล่า ที่จริงนั่นมีไว้ให้นักบินดูว่าเครื่องบินกำลังหันหน้าไปทางทิศไหน อย่างเช่น เลข 36 ย่อมาจากมุ่งตรงไปทาง 360 องศา หรือก็คือไปทางเหนือ ด้วยตัวเลขเหล่านี้ อักษร R และ L จะบอกว่ารันเวย์ที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ทางขวาหรือทางซ้าย แสงสีสีที่ปีกเครื่องบินนั้นหมายถึงอะไร แสงบนปลายปีกเครื่องบินเรียกกันว่าไฟบอกตำแหน่งหรือไฟนำทาง แล้วก็ยังใช้ระหว่างช่วงที่ทัศนวิสัยลดลง ไฟเหล่านี้จะช่วยให้เครื่องบินมองเห็นกันและกันในความมืด และยังบอกนักบินได้ด้วยว่าเครื่องบินกำลังเดินทางไปในทิศทางไหน แสงสีแดงจะอยู่ตรงปลายปีกซ้าย ขณะที่แสงสีเขียวจะอยู่ตรงปีกขวา แสงดวงที่ 3 คือสีขาวที่พบได้ตรงใกล้ๆส่วนหาง อะไรทำให้เครื่องบินทิ้งกลุ่มควันสีขาวเป็นทางไว้บนท้องฟ้า เมฆขาวที่เกิดจากการควบแน่นหลังเครื่องบินผ่านทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายว่าเป็นไอเสียเครื่องยนต์ แต่ที่จริงไม่มีอะไรมากไปกว่าไอระเหยของน้ำ ระหว่างเที่ยวบิน ความชื้นในอากาศจะจับกับเครื่องยนต์ก่อนจะออกมาพร้อมไอเสีย อากาศร้อนชื้นที่ออกมาจากเครื่องยนต์ผสมเข้ากับอากาศเย็นแห้งที่เพดานบินสูง ผลก็คือเส้นบางๆสีขาวของไอน้ำ ความชื้นจะส่งผลต่อการเกิดเมฆแบบนี้และระยะเวลาที่จะเห็น เวลาลูกเรือพูดกันว่าหมดเวลาแล้วหมายถึงอะไร มีเรื่องแย่ๆแล้วก็ต้องไปหลบมุมหรือเปล่า ไม่ใช่ ตามกฎข้อบังคับ นักบินไม่อาจปฏิบัติหน้าที่เกิน 14 ชั่วโมงรวดเดียวได้ และพวกเขาก็ไม่ควรประจำควบคุมอยู่นานเกิน 9 ชั่วโมงด้วย หมดเวลาหมายถึง ตอนที่ลูกเรือทำงานเต็มจำนวนชั่วโมงแล้ว ประเด็นนี้เพื่อความปลอดภัยเป็นหลัก ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โชคดีที่สายการบินส่วนใหญ่จัดตารางเวลาเวรอย่างระมัดระวังตามข้อกำหนดดังกล่าว จะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งของที่ถูกยึดโดยพนักงานรักษาความปลอดภัยก่อนขึ้นเครื่องหรอ นี่พวกคุณอยากเห็นไหมว่ามีอะไรในโรงเก็บของฉันบ้าง ไม่ ไม่ค่อยอยากหรอก ถ้าพบว่าตัวคุณมีของที่ห้ามนำขึ้นเครื่อง พนักงานรักษาความปลอดภัยจะให้คุณนำกลับไปเก็บไว้ที่รถ สนามบินส่วนใหญ่มีตัวเลือกให้จัดเก็บไว้ในกระเป๋าที่ตรวจแล้วได้ ถ้าคุณไม่มีเวลาจะไปขึ้นเครื่องแล้ว คุณขอให้พวกเขาเก็บไว้ในแผนกของหาย จนกว่าคุณจะกลับมาก็ได้ แต่ระวังไว้ด้วย เพราะการนำทรัพย์สินของคุณกลับมาไม่ได้ง่ายเสมอไปหรอกนะ และก่อนที่เราจะลาไปนี่ก็คืออีกหนึ่งเกร็ดโบนัส หนึ่งในของทั่วไปที่ถูกทิ้งไว้ในสนามบินก็คือแล็ปท็อป อย่างที่คุณทราบ แล็ปท็อปจำเป็นต้องนำออกจากกระเป๋าใส่เพื่อให้ตรวจ และเป็นธรรมดาอย่างยิ่งที่ผู้โดยสารจะลืมคอมพิวเตอร์ของพวกเขาไว้แล้วก็เดินออกไปทั้งกระเป๋าเปล่า สนามบินนานาชาติเดนเวอร์ครั้งหนึ่งเคยรวบรวมแล็ปท็อปไว้ได้เป็นกองถึง 95 เครื่องภายในเดือนเดียว ว้าว เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และเรายังมีวิดีโออื่นๆอีกที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส